บางอย่าง <laughs> เหมือนกับหัวเราะหรือว่าดังจากต้นไม้ต้นเนี้ยนะ ดังมาก สองนัดแล้วว่ะ พี่ๆดังติดต่อกันสองนัดนะจากด้านบนนี้ เจ้าแม่บอกว่าเขาจะให้โชคแล้วก็ ขอแค่ มีของมาถวาย
มาให้ถวาย
ผมไม่ได้อยากได้โชคครับผมแค่ มาพักผ่อน ในป่าแล้วก็
รับโชคไปก่อน
ไม่เป็นไรครับเจ้าแม่
489
ขอบคุณมากครับทุกคนได้ยินไหม489ที่เจ้าแม่พูดมา
มาหา
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับนะอยู่กับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยวันนี้ทุกคนผม แบกเป้นะ ใส่ปุงใส่เปนะตั้งแคมป์ในป่าริมน้ำพี่ๆผมจะผูกเปนอนทุกคนจำจุดที่ผมเคยเจอ สาวหมู่ห้าได้ไหมครั้งแรกเลย ซึ่งนางมาอาบน้ำที่นี่แล้วก็มาเล่นน้ำมาเหมือนกับเป็นสาวเดินป่าที่ ต้องบอกเลยว่า ลึกลับแล้วก็ปริศนามากนางมีชื่อว่าสาวหมู่ห้าแต่ผมไม่รู้จักชื่อนางหรอกรู้แค่ว่านางอยู่หมู่ห้า และวันนี้นะผมไม่น่าจะเกือบปีแล้วที่ผมไม่ได้มาที่นี่แล้วก็ไม่ได้เจอนางนานมากแล้ว ไม่อยากเจอนะแต่จะเล่าให้ฟังว่าพี่ๆทุกคนจำได้ไหมที่ผมเคยเจอสาวหมู่ห้าแล้วก็จะเป็นจุดที่ใกล้กับ พ่อปู่ถวันนะ เรียกว่าพ่อปู่ถวันหรือท่านนะ ท่านผู้รักษาผืนป่าณป่าแห่งนี้พี่ๆผมจะเข้ามาตั้งแคมป์ผูกเปนี่เพราะว่าช่วงนี้น้ำตกสวยมากแล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างจะงดงามธรรมชาติแบบว่า ให้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมือนตอนที่แบบน้ำไม่มีอ่ะตอนที่ไม่มีน้ำพี่ๆดูมันไม่มีอะไรนะแต่พอมีน้ำเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ทุกคนโอเคขอกำลังใจจากพี่ๆ FC คนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วยนะ support ผมโดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือใครอยากอุดหนุนสินค้าเรานะครับ กล้วยม้วนอบน้ำผึ้งเผือกทอดอบน้ำผึ้งนะสั่งเข้ามาได้พี่นะกล้วยม้วนถุงละ50 บาทเผือกทอดถุงละ60 บาทนะพี่นะติดต่อเข้ามาได้เลย 0924405675 หรือบ้านเขียว LEK พิมพ์เล็กหมดเลยนะพี่ๆ LEK 052544 ทักเข้ามาได้เลยแล้วก็มีอีกที่เราอยากจะนำเสนอมากๆเลยคือผ้ายันนะ เสริมดวงนะ เพิ่มสิริมงคลแล้วก็ทำมาค้าขายต่างๆแล้วก็เขาเรียกว่าพวกแคล้วคลาดปลอดภัยนะผ้ายันพ่อปู่ ต้นไทรแล้วก็เป็นของท่านท้าวพี่ๆนะสั่งเข้ามาได้ผืนละ680บาทส่งฟรีพี่ๆนะ นำไปใช้บอกเลยว่าเห็นผลชัดเจนนะเห็นผลได้อย่างชัดเจนพี่ๆนะเพราะว่ามี FC หลายๆท่านได้ไปแล้วมาคอมเมนต์ที่คลิปด้วยแล้วก็ ทักมาบอกในบ้านเขียวด้วยว่าเห็นผลไวมากๆได้ไปปุ๊บ ขายของค้าขายต่างๆขายหมดไวมากๆทันควันบางคนถูกหวยลาวหวย ฮานอยหรือว่าจะเป็น หวยแบบทั่วไปเนี่ยก็ถูกเลยพี่ๆนะหวย2ตัวก็ถูก ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อนะโปรดใช้วิจารณญาณทุกคนนะก็ แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาพี่ๆลองดูทุกคนนะเดี๋ยวนี้ก็ หลายท่านหลายคนหลายท่านก็ พึ่งทางนี้มากมายทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยว เดินทางลงไปด้านล่างนี้เพื่อจะผูกเปตั้งแคมป์พี่ๆนะไปเดินทางกันดีกว่า let's go โอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลงไปหาที่ผูกเป ด้านล่างนี้พี่ๆนะ ไม่รู้ว่า ตอนนี้นะครับ น้ำขึ้นสูงหรือเปล่านะพี่ๆ ฝนตกเมื่อคืนนะชื้นมากในป่านะเมื่อเช้าก็ตก โอ้โหทุกคน น้ำก็ไม่ถือว่าเยอะมากพี่ๆนะแต่ก็ยังพอมีอยู่นะพี่ๆ นะครับ เดี๋ยวผม จะหาที่ผูกเปกัน ตรงนี้แหละนะวันนี้นะครับ ต้องหาดูที่เหมาะๆนะทุกคนนะที่เหมาะๆที่สวยงามเลย จุดนี้ที่ผมเคยเจอสาวหมูฮานะ ตรงนี้แหละนางมาเล่นน้ำมาอาบน้ำก็เก่งนะ นางก็ไม่กลัวอันตรายนะ นี่นางมาเล่นน้ำตรงนี้พี่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นนะพี่ FC ต้องเดินด้วยความระมัดระวังเพราะว่า หินในป่าเนี่ย หินที่อยู่กลางน้ำลื่นมากๆพี่ นี่จะเป็น จุดที่ ปู่เถาวัลย์อยู่นะแต่ท่านไม่ได้ออกมานานแล้วผมไม่รู้ว่าท่านเนี่ย ยัง อาศัยที่นี่หรือเปล่าพี่ ผมว่าผมจะ ผูกเป จุดนี้นะ น่าจะได้อยู่ ทุกคน ผูกเปกันดีกว่า โทรศัพท์ตกอีกแล้วพี่ กล้องนี่ขยันตกจริงๆนะ <laughs> เสร็จละผูกเปเสร็จพอดีนะพี่ นี่ที่นอนผมวันนี้นะ อาจจะอยู่ที่นี่ทั้งคืนเลยทุกคน แต่ ทุกคนไม่รู้ดีหรือเปล่า เสียงบางอย่าง <laughs> เหมือนกับหัวเราะหรือว่า ยิ้ม ยิ้มแบบ เนี่ยผมพูดไม่ถูกอะจะ ดังจากต้นไม้ต้นเนี้ยนะผมไม่รู้ว่า เสียง ดัง มาได้ยังไงนะครับหรือผมหูฝาดหรือเปล่านะ อาจจะเป็นเพราะเสียงน้ำด้วยหรือเปล่า แต่มันดังมาจากต้นไม้ต้นนี้จริงๆนะพี่ FC นี่ ต้นนี้เลย นะ ไปผูกเปกันต่อ ดังมากได้ยินไหมทุกคน สองนัดแล้วว่ะ พี่ ดังติดต่อกันสองนัดนะจากด้านบนนี้ ไม่รู้ว่า ใครมาไล่ล่าอะไรอยู่ นะ สามนัดละ เชี่ย ใจคอผมเริ่มไม่ดีแล้วพี่ นายพรานล่าสัตว์หรือเปล่า ไม่เป็นไรอาจจะเป็นการล่าสัตว์ของผู้นำทางที่ ช่างมัน อยู่ก็ต้องระแวง นะ เสียงดังขึ้นมาเนี่ย ตีให้กองใหญ่ที่สุดพี่นะ เมื่อกี้เสียง เหมือนเป็น อาวุธล่าสัตว์หรือเปล่าดังมา 3-4 นัดติดต่อกันเลยพี่ นะ ดังมากคือแบบลั่นป่าพี่ๆคงได้ยินนะ มันดังจริงพี่ๆนะครับ พี่ดู ผูกไว้สูงมากแต่พอ นอนลงมา ต้นไผ่มันงอมาพี่ใช่ไหมเนี่ยต้องผูกสูงกว่านี้นะทุกคนใช่ไหม โอเคพี่ๆตอนนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงแล้ว ผมจะอยู่ที่นี่ทั้งวันแล้วก็เย็นนี้ผมอาจจะลงน้ำนี่เพื่อหาปลานะ หาปูหาปลาย่างกินพี่ๆนะประทังชีวิตง่ายๆแล้วก็มีข้าวสารห่อมาจะใช้กระบอกไม้ไผ่ในการต้มนะพี่ๆ ต้มข้าวแล้วก็หาปูหาปลาย่างกินกินง่ายๆอยู่ง่ายๆแล้วก็ผมมีน้ำพริกมาด้วยนะน้ำพริกสุดเด็ด น้ำพริกกะเหรี่ยงนะพี่ๆนะน้ำพริกกะเหรี่ยง ก็เดี๋ยวให้ดูทีเดียวตอนเย็นที่จะเอาเข้าออกเพราะว่ามดจะขึ้นนะอีกอย่างทุกคนผม ไม่ได้วางที่สูงนะของอาหารต่างๆพี่ๆ อากาศดีนะตั้งแต่เสียงอาวุธ เงียบไปเนี่ยไม่มีเสียงแล้วแล้วก็ มันก็เริ่มสงบ ทุกคนได้ยินไหม มีเสียงออกมาว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ใครครับ ตะเคียนไหนอะ อยู่ตรงไหนครับแม่ตะเคียน เสียงดังออกมาบอกว่าเขาคือเจ้าแม่ตะเคียน นี่หรือเปล่าวะ ได้ยินไหมดังออกมาจากต้นไม้ต้นนี้เขาบอกเขาจะให้โชค ไม่เป็นไรครับเจ้าแม่ผมแค่อยากมาพักผ่อนอาศัยในป่าผมไม่อยากได้โชคลาภ
489
พี่ๆ นางเจ้าแม่บอกว่าเขาจะให้โชคแล้วก็ ขอแค่ มีของมาถวาย
มาให้ถวาย
ผมไม่ได้อยากได้โชคครับผมแค่ มาพักผ่อน ในป่าแล้วก็
รับโชคไปก่อน
ไม่เป็นไรครับเจ้าแม่
489
ขอบคุณมากครับทุกคนได้ยินไหม489ที่เจ้าแม่พูดมา
มาหาแม่อีกครั้ง
ให้มาหาเจ้าแม่อีกครั้ง
จะให้โชค
ผมไม่รู้ว่า ผมจะมาได้หรือเปล่าเพราะมันไกลแล้วอีกอย่างถ้าเลขที่แม่ให้แล้วเจ้าแม่ให้แล้วมันถูกแล้วผมค่อย ซื้อเสื้อมาถวายนะครับเจ้าแม่
ขอชุดสวยสวย
ทุกคนได้ยินไหม
ชุดสวยสวย
ไม่ร้อง ขอชุดสวยๆพี่ได้ยินไหม
ใช่ไหม
ทุกคนได้ยินไหม แม่บอกขอชุดสวยๆนะครับ489นะแม่ให้ เลขนี้คุ้นๆเลขนี้เหมือน เจ้าแม่ครับเหมือนเลขเหมือนรถผมเลยไหม
489
ครับ489ผมขอพักที่นี่หนึ่งคืนได้ไหมครับเจ้าแม่ผมไม่อยากเปลี่ยนที่แล้วอะอุ้ย เจ้าแม่ ทุกคน ดังอีกแล้ว โอเคโอเค ดังอีกแล้วอยู่ไม่ได้ ไม่ควรอยู่นะเป็นคำเตือนที่ไม่ควรอยู่ออกตรงจากตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมพี่ๆนะ ครับผม อุ้ยดังแล้วพี่ๆจะไม่บอกให้ออกไปพี่ๆไป